สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะพบกันกับรายการศิลปวัฒนธรรมนะคะในตอนพระเครื่องเมืองสระบุรีค่ะรายการที่จะร่วมกันอนุรักษ์พระเครื่องพระเกจิดังๆบ้านเราในจังหวัดสระบุรีรวมทั้งให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของประวัติวัดต่างๆด้วยนะคะวันนี้เราอยู่กันที่อำเภอหนองแคเช่นเดียวกันค่ะกับผู้รู้พี่บอยหนองแคสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
แหมน่าเสียดายคุณผู้ชมค่ะตอนนี้ถือว่าเป็นตอนท้ายแล้วล่ะของพระเครื่องเมืองหนองแค
ครับ
ซึ่งวันนี้เนี่ยเราก็จะรวมหลากหลายวัตถุมงคล
ครับ
จากวัดต่างๆในหนองแคใช่ไหมพี่บอย
ครับผม
ก็มาให้คุณผู้ชมได้รู้จักแล้วก็รับทราบกันด้วยใช่ไหม
ครับ เรียกว่ามีมีมีหลากหลายครับ มีหลากหลายหลวงพ่อวันนี้
อ่าฮะ ค่ะมีอะไรบ้างคะคุณให้พี่บอยได้ได้เกริ่นสักนิดนึงก่อนเนาะ
ครับ ก็จะมาถึงฮะพระพุทธศิรินะฮะ
อ่าฮะ
คือเป็นพระประธานของวัดมุจลิน
ของวัดไหนคะเนี่ย วัดมุจลินใช่ไหมคะ
ครับมุจลินนะครับ อันนี้ก็เป็นเหรียญเก่าแก่เหรียญหนึ่งของอำเภอหนองแคนะครับ
ค่ะ
สร้างเมื่อสองพันพศสองพันสี่ร้อย
สี่ร้อยเก้าสิบแปด
เก้าสิบแปด
อืมสองสี่เก้าแปด
ฮะ เป็นเหรียญเล็กๆน่ารักนะครับ
ปีสองสี่เก้าแปด
เป็นเนื้อทองแดงกระไหลทอง
อืมเพราะอย่างที่บอกว่าวัดในจังหวัดสระบุรีมีเยอะ
ครับ
โดยเฉพาะอำเภอหนองแคเนี่ยวัดไม่รู้จักเท่าไหร่เลยแล้วก็เป็นวัดเก่าแก่ทั้งนั้นด้วยนะ
ก็คือหลากหลายเลยครับ พระเก่าพระเยอะคือวัดเยอะ
ค่ะ
แล้วก็พระที่โด่งดังที่มีบารมีที่อะไรต่างๆเนี่ย
มากมาย
เยอะมาก
อืม
ฉะนั้นเนี่ยในบรรดาวัตถุมงคลต่างๆเนี่ยของอำเภอหนองแคนี่คือไม่น้อยหน้าในจังหวัดอื่นเลยครับ คือพูดง่ายๆคือเราเรามองในภาพรวมว่าจังหวัดสระบุรีเนี่ยพระเกจิอาจารย์เก่งมากๆ
ฮะ
เก่งมากๆเลย
อืม
ก็ไม่ทั้งหลวงพ่อยอดที่ว่าเป็นรูปหล่อท่านเป็นพระรูปหล่อยอดนิยมเป็นหนึ่งในเบญจภาคีพระรูปหล่อยอดนิยม
อืม
ของเมืองไทย
โอ้
ก็ท่านผู้ชมคิดว่าประเทศไทยตอนนี้ก็เจ็ดสิบหกจังหวัดเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัด
นั่น ใช่
แต่ว่าเราไปติดหนึ่งรูปหล่อที่ว่าในระดับประเทศ
อืม
ชนะพูดง่ายๆคือ บรรเหล่าบรรดาเซียนพระให้การยอมรับว่าเป็นพระรูปหล่อที่หนึ่งมีประสบการณ์สูงสองราคาแพง
อืม
ตรงตรงองค์ประกอบสององค์ประกอบเนี่ยถึงให้ยกว่าเป็นพระรูปหล่อที่ยอดนิยม
ค่ะ
ครับ
อ่า
อันนี้ก็เราว่าถึงอันนี้หลวงพ่อพุทธศิรินะครับ อันนี้ก็อันนี้เป็นด้านหลังเหรียญ
ฮะ
ฮะด้านหลังเหรียญจะบอกที่มาที่ไปว่าออกที่วัดมุจลินทาละอำเภอหนองแคจังหวัดสระบุรี
สองสี่เก้าแปด
สองสี่เก้าแปดครับ
นานมาก
ครับ ต่อมาก็จะมาเป็น หลวงพ่อซิม
อืมหลวงพ่อซิมนี่วัดไหนคะพี่บอย
หลวงพ่อซิมวัดเกาะลอย
อืม
หรือที่มีชื่อครับหรือที่มีชื่อว่าพระครูสรกิจพิมล
ในตลาดนี่เอง อ่าฮะ
ทีนี้ หลวงพ่อซิมเนี่ยในเรื่องของคุณงามความดีแล้วเนี่ย ท่านเนี่ยเป็นผู้ที่ก่อตั้งโรงเรียนหนองแคสรกิจพิทยา
โรงเรียน จนถึงปัจจุบัน
ฉะนั้นเนี่ยคนที่อยู่อำเภอหนองแคเนี่ยทุกคนต่างซาบซึ้งในบุญคุณของหลวงพ่อเพราะในอดีตแล้วที่ที่จริงแล้ววัดเนี่ยก็จะอยู่ในก็จะโรงเรียนก็จะอยู่ในอยู่ในวัด
ใช่
ทีนี้ในเมื่อมีการยุบโรงโรงเรียนจากโรงเรียนหนองแคที่อยู่ที่ตรงตรงนาเลิง
ค่ะ
ฮะก็มายุบมาเป็นโรงเรียนหนองแคสรกิจพิทยานะครับ
อืม
ก็โดยที่ว่าหลวงพ่อซิมเนี่ยเป็นผู้ดำเนินการก่อตั้งไม่กระทั่งชื่อชื่อของโรงเรียน ก็คือชื่อครับสรกิจฮะเป็นชื่อของของท่านคือโรงเรียนหนองแคสรกิจพิทยา
ก็เป็นชื่อของ พระครูท่าน ค่ะ
อันนี้เป็นด้านนี่เป็นเหรียญรุ่นแรกของท่าน นี่เป็นเหรียญหน้าใหญ่ เป็นเนื้อทองแดงรมดำ ฮะ อาตมามาดูด้านหลังเหรียญ เหรียญรุ่นนี้ถือว่า คือเนื่องจากว่าในเรื่องประสบการณ์ต่างๆท่านจะมีไม่ค่อยมาก
ค่ะ
ฉะนั้นราคาเช่าหาก็จะทุกอย่างคือจะก็จะไม่ไม่ไม่สูงมากเท่าไหร่
อืม
ฉะนั้นเนี่ยท่านที่ท่านผู้ชมที่มีความศรัทธาในหลวงพ่อในเรื่องของบารมีท่านที่ว่าอย่างน้อยคุณงามความดีท่านเนี่ยเราก็คือท่านท่านมีให้อย่างมากสำหรับ นักเรียนหรือศิษย์เก่าของอำเภอหนองแคโรงเรียนสรกิจฉะนั้นเนี่ยตรงเนี้ย
อืม
ถือว่าก็เป็นที่น่าสะสมของพวกเราชาวอำเภอหนองแคอีกท่านหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
ครับนี่เป็นด้านหลังเหรียญทีนี้เหรียญนี้จะเป็นเหรียญ ก็คือจะมีอยู่สองแบบเหรียญหน้าใหญ่กับเหรียญหน้าเล็กฮะอันนี้คือผู้ชมเนี่ยคือเป็นเหรียญหน้าใหญ่
อืม
ฮะ
สร้างเมื่อปีสองพันห้าร้อยสิบเอ็ด
ใช่ครับสองพันสิบเอ็ด เป็นรุ่นแรกและเป็นรุ่นเดียวนะครับเหรียญท่าน
นะ
นี่ให้ท่านผู้ชมดูอีกแบบหนึ่ง นี่เป็นเหรียญหน้าเล็ก หน้าท่านจะรีบลงไหนเล็กๆฮะจะมีอยู่สองแบบ เป็นเนื้อทองแดง
ด้านหลังก็จะเหมือนกันเนี่ย
ฮะด้านหลังด้านหลังก็จะเหมือนกัน ด้านหลังก็จะเหมือนกัน คือทุกอย่างเหมือนกันหมดเลย ฮะ อ่าทีนี้จะให้ท่านผู้ชมเปรียบเทียบระหว่างเหรียญหน้าใหญ่เหรียญหน้าเล็ก คือบางทีแล้วในการสะสมพระเครื่องเนี่ยท่านจะต้องรู้พิมพ์รู้บล็อก เพราะว่าบางสิ่งบางอย่างแล้วเนี่ย ราคาก็จะแตกต่างกัน อันนี้คือด้านหน้าทั้งคู่นะครับด้านขวามือผมคือเหรียญหน้าใหญ่ท่านท่านผู้ชมสังเกตให้ดีจะเห็นจะเห็นความแตกต่างอย่างมากเลยแต่ว่าถ้าท่านผู้ชมเห็นคนละครั้งเนี่ยบางสิ่งบางบางทีบางครั้งมันแยกไม่ออกว่าไอ้เหรียญนี้เหรียญหน้าใหญ่เหรียญหน้าเล็กฉะนั้นเมื่อมาเทียบอย่างนี้แล้วนะท่านผู้ชมจะจะเห็นได้ได้ได้ถูกต้องว่าเออด้านขวามือผมนี่คือเหรียญหน้าใหญ่ด้านซ้ายมือผมคือเหรียญหน้าเล็กถือท่านจะน่าจะรีบๆลงหน่อย ในส่วนด้านหลังก็จะเหมือนกันครับด้านหลัง ไม่มีความไม่ไม่คือเพื่อง่ายคือเหมือนกันหมดเลย ไม่แตกไม่แตกต่างกันตรงไหนเลย นี่ฉะนั้นจะแยกได้อย่างเดียวคือด้านหน้าเหรียญนะครับเรื่องของบล็อก ต่อมาก็จะมาเป็นรูปหล่อยอดนิยมอีกรูปหล่อหนึ่ง
อืม
ของหลวงพ่อซิมเป็นรูปแรกของท่าน
ค่ะ
เป็นเนื้อทองเหลืองกระไหลทอง ก็มีมีรุ่นเดียวอีกฮะเป็นมีรุ่นเดียวอีกว่าหลวงพ่อได้ทำ
จริงๆนี่ก็ทำไว้ให้กับลูกศิษย์ลูกหาเป็นที่ระลึก
ครับเพื่อง่ายว่าคือคือองค์หลวงพ่อเนี่ย
ใช่ไหมคะ
คือบารมีท่านก็สูงนะฮะและอย่างหนึ่งว่าในคุณงามความดีท่านเนี่ยท่านเป็นพระที่แท้จริงฉะนั้นเนี่ยในเมื่อประสบการณ์ต่างๆอาจจะไม่ไม่มากเท่าที่ควรไม่เหมือนกับบรรดาเกจิอย่างหลวงพ่ออื่นท่านอื่น แต่ว่าในเรื่องของเหล่าบรรดานักสมเหล่าเซียนพระอย่างอย่างก็จะก็จะสะสมอยู่ แต่ว่าราคานี่สำหรับท่านแล้วคือว่ายังยังบางเบาอยู่ยังยังไม่แพงมากเท่าไหร่ แต่ถ้าได้สวยก็เป็นพันครับ นี่ก็จะอุด อันนี้อุดอุดผง อุดผงวิเศษก็จะมีทองเหลืองอุดปิดก้นอีกทีหนึ่ง ครับต่อมาก็จะเป็นอีกหลวงพ่อหนึ่งคือในอำเภอหนองแคเนี่ย หลวงพ่อเงินก็มีนะครับแต่ไม่ใช่หลวงหลวงพ่อเงินวัดบางคลาน
อืม ค่ะอันนี้เหรอ
หลวงพ่อเงินวัดโคกตูม
อ๋อ วัดโคกตูมนี่เอง
ฮะ ฮะ ท่านก็เป็นอดีตเจ้าวาดวัดโคกตูม เป็นอีกรูปหนึ่งที่ว่าราคายังไม่คือเราในในในมูลค่าการสะสมแล้วเนี่ยก็ยังไม่แพงเท่าไหร่
ค่ะ
ครับ นี่เป็นเนื้อทองแดงแล้วกระไหลกระไหลทองแต่ถือว่าจัดเป็นเหรียญที่สวยจริงๆสวยมากนะครับเหรียญเนี่ยครับ อันจะไม่ได้บอกพศ แต่ถ้าเกิดเจอได้สวยอย่างนี้ ก็ต้องเก็บ
อือฮึ
ต้องต้องหาเช่าเก็บกันเลยครับถ้าเจอเหรียญได้สวยกระไหลทองนี้ได้สวย ต่อมา หลวงพ่อยอดเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยลูกศิษย์ก็มีมาก
ฮะ
ฮะ องค์เนี่ยก็คือหนึ่งในบรรดาลูกศิษย์ของหลวงพ่อยอด
อือฮึ
หลวงพ่อเสา
ค่ะ
วัดบ้านลาด
อืม
อยู่หินกองนี่เองครับ
ค่ะ
หลวงพ่อเสานี่ก็เป็นเพื่อง่ายคือเป็นศิษย์อีกรูปหนึ่งของหลวงพ่อนี่นี่ว่าในเมื่อมี วัดได้เกิดก่อกำเนิดเกิดมาใหม่ ก็จะให้หลวงพ่อเนี่ยก็จะมานิมนต์พระที่เป็นพระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบไปเป็นเจ้าอาวาส
ฮะ อืม
หลวงพ่อเสาท่านก็เป็นอีกรูปหนึ่งนะครับที่ว่าเหมือนหลวงพ่อเฉื่อยที่ว่ามาอยู่วัดสามิตร
ค่ะ
หลวงพ่อเสานี่ก็ไปอยู่วัดบ้านลาด
อืม
แต่หลวงพ่อเสานี่จะเป็นเพื่อง่ายคือจะถนัดในเรื่องของหมอยา ท่านจะเก่งในเรื่องของในเรื่องของการทำยายาโบราณฮะ
อืม อืม ๆ
จะไม่ไม่จะคนคือคือพระเนี่ยในบรรดาพระเนี่ย ในเรื่องของการเก่งพุทธาคมต่างๆหรืออะไรต่างๆนี่จะไม่เหมือนกัน อย่างหลวงพ่อเสาวัดบ้านลาดนี่ท่านจะเก่งในด้านหมอยาคือทำยาปรุงยาอะไรยาแผนโบราณเนี่ยครับ
ค่ะ
ถ้ามีความรู้ด้านนี้ แต่ในวัตถุมงคลของท่านเมื่อท่านมีคือปฏิบัติดีปฏิบัติชอบลูกศิษย์ก็ต้องลูกหาก็ต้องมีฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของพระเครื่องเนี่ย ก็จะเกิดการทำขึ้นมา
อืมเพื่อให้ลูกศิษย์เก็บไว้
ฮะอย่างนี้ ฮะเพื่อให้ลูกศิษย์ได้ได้ได้เช่าหาได้อะไรกัน
ที่ระลึก ค่ะ
นี่ไม่ได้มีกิ่งอุดผง คือสำหรับท่านที่ว่าไม่ได้คิดถึงเรื่องของของในเรื่องของเรียกว่าความนิยมแล้วเนี่ย ท่านสะสมไปก็ถือว่าราคาไม่แพงและอย่างท่านก็เป็นลูกศิษย์
อือฮึ
ถือว่าเป็นสายตรง อีกรูปหนึ่งของหลวงพ่อยอดวัดหนองปลาหมอครับ
ค่ะ
อันนี้นอกจากอันนี้รูปหล่อไม่รู้แล้วจะมีเหรียญ
อ๋อท่านทำสองแบบรูปหล่อด้วยแล้วก็เหรียญด้วย
อาจจะมีสองแบบ รูปหล่อกับเหรียญนะครับ คือส่วนมากพระเครื่องเนี่ยออกมาเนี่ยถ้าถ้าไม่อะไรแล้วเนี่ยจะมีเหรียญกับรูปหล่ออยู่สองแบบ
อือฮึ
ฮะที่ว่าจะทำกันขึ้นมา
ทำในรุ่นเดียวกันไหมคะสองพันห้าร้อยสิบเจ็ด
รุ่นรุ่นเดียวกันครับปีสองพันห้าร้อยสิบเจ็ด นี่เป็นด้านหลัง
พูดถึงรูปหล่อหลวงพ่อเสาท่านก็สวย
สวยครับสวยครับ ต่อมาอีกหนึ่งเกจิของอำเภอหนองแคนะครับ
ค่ะ
แต่ท่านนี้นี่หลวงพ่ออาจารย์น้อม วัดหนองตะเข้
หนองตะเข้ไปทางนู้น
ครับก็อันอันนี้อันอันพระอาจารย์น้อมนี่ก็ยังมีชีวิตอยู่วัดหนองตะเข้แต่ก็ท่านก็ชราภาพมากขึ้นแล้วล่ะ
อ่า อ่า ค่ะ
นี่หลวงพ่อน้อมก็จะเก่งในเรื่องโหราศาสตร์
อืม
ในเรื่องการดูดวงในเรื่องการพูดง่ายคือจะประกอบพิธีจะวางศิลาฤกษ์ขึ้นบ้านใหม่หรืออะไรเนี่ยต่างก็จะไปขอไปขอฤกษ์ขอดวงขอยามจากท่าน
ต้องปรึกษาท่าน อ่าฮะ
ฮะ ท่านก็เป็นที่พูดง่ายคือเป็นที่นับถืออีกรูปหนึ่งของคนอำเภอหนองแค
ค่ะ
ฮะใครที่ว่าจะทำพิธีหรือจะอะไรต่างๆเนี่ย
ก็ต้องไปปรึกษาท่าน
ก็จะมาจะมาปรึกษาท่าน
คือเหรียญนี้ทำเมื่อปีสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด
ครับเป็นรุ่นเหรียญรุ่นแรกของท่านเป็นเหรียญเพื่อคือเป็นเหรียญลงยา
พระสมุนน้อม
ฮะ
มีสองแบบ
จะลงยาสวยงาม ทีนี้จะมีอยู่ที่ลงยาเนี่ยก็จะมีอยู่หลายสี มีลงยาอยู่หลายสี
ด้านหลังก็สวยค่ะด้านหลังเป็นสิงห์
ครับ นี่คือเหรียญรุ่นเดียวกันนะครับแต่ว่าในเรื่องของสีลงยาแล้วจะจะจะมีหลายสีหลายแบบ
ฮะ
ดูด้านหลังเหรียญจะเป็นกระไหลทอง คือเป็นเหรียญที่ออกแบบได้สวยงามจริงนะครับเหรียญเนี้ย คือพูดง่ายๆว่าตอนเนี้ย หายากแล้วละครับ ในบรรดาลูกศิษย์ทหารของพระของพระอาจารย์น้อมนี่พูดง่ายๆก็เยอะพอสมควรฉะนั้นเนี่ยถ้าเจอเหรียญอย่างเนี้ยสวยๆอย่างเนี้ย
เก็บไว้เลย
ไม่พลาดเก็บฮะ นี้ต่อมาเราจะมา ดูอีกท่านหนึ่ง คือท่านเนี่ย คือหลวงพ่อสุนทรวัดหนองสะเดา
ค่ะ
หลวงพ่อสุนทรวัดหนองสะเดาเนี่ยก็คือท่านเนี่ยเพื่อง่ายคือในอำเภอหนองแคจะรู้เลยว่าท่านเนี่ยเป็นพระสายคือมาจากเขมร
อืม
ฉะนั้นเรื่องของวิชาคมต่างๆเนี่ย เป็นที่โด่งดังอย่างมาก ในยุคแรกๆของท่านที่ทำมาคือตะกรุด และสังเกตอย่างว่าท่านส่วนมากท่านจะทำตะกรุดคู่
ค่ะ
ตะกรุดคู่ ตะกรุดโทนก็มีแต่ที่ที่ท่านท่านชอบมากก็คือจะเป็นก็อยู่ที่การพกพาด้วยอันนี้ก็เป็นขนาดเล็ก
ค่ะ นี่มีสองเนื้ออันนี้คือที่บอกสองเนื้อใช่ป่ะ
อันนี้ขนาดเล็ก ฮะอันนี้เป็นขนาดเล็กอันนี้จะเป็น ที่คุณหนุ่งถือนั่นมันอันนี้จะคือจะเป็นเนื้อเงิน
อ๋อ
เนื้อเงิน อันนี้ท่านผู้ชมดูนี่จะขนาดเท่ากัน นี่ขนาดเท่ากัน เออข้างบนนี่คือจะเป็นเนื้อเนื้อทองเหลืองเนื้อทองแดง
ค่ะ
ฮะข้างล่างจะเป็นเนื้อเงิน เรียกตะกรุดคู่ จะมีเชือกมีเชือกมัดไว้
โอเค เอาละค่ะ
ครับต่อมาก็จะมาเป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับ ปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า
อือฮึ
หรือที่เรียกว่าเหรียญเหรียญรวงข้าว
ค่ะ
คือจะมีคล้ายเป็นรวงข้าว
ด้านข้าง
ครับ คืออันนี้เป็นเหรียญรุ่นแรกของหลวงพ่อทีนี้ พระเครื่องของ อาจารย์อาจารย์ธรเนี่ยเรียกกันคือคือเอาคนอำเภอหนองแคเรียกอาจารย์ธรหรือหลวงพ่อสุนทร
อือฮึ
พระเครื่องของท่านนี่ส่วนมากนี่วัดจะไม่ค่อยได้สร้าง
อืม
จะเป็นลูกศิษย์ลูกหาต่างๆที่ที่มาสร้างเองที่มาขอท่านสร้างแล้วก็
ค่ะ อือแล้วท่านปลุกเสก
ส่วนหนึ่งก็เอาไปบูชาที่บ้านส่วนหนึ่งก็ถวายท่าน
อืม
ฉะนั้นเนี่ยเหรียญเหรียญของคือพระเครื่องของหลวงพ่อสุนทรเนี่ย จะมีน้อยรุ่นที่ว่าวัดออกเอง จะเป็นเพราะว่าลูกศิษย์ลูกหาต่างที่ว่ามาศรัทธาหลวงพ่อแล้วจะมาสร้างอย่างเนี้ยไม่ได้ออกจากวัดแต่ว่าเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อ
อืม
ที่ว่าทำมาให้ ก็คือมีความศรัทธาอันนี้เป็นเหรียญเนื้อเงิน
ค่ะ
ก็ถือว่าใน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 บรรดาเราของเซียนพระก็ถือว่าเป็นเหรียญรุ่นแรกของท่าน ฮะแล้วเรามีความสวยงาม
อืม
จะมีคล้ายรูปแบบทรงนี้คล้ายเหรียญหลวงพ่อสายวัดพยัคฆารามของจังหวัดลพบุรี
ค่ะ
ฮะตรงนี้มีความสวยงามก็มีหลายเนื้ออันนี้เป็นเนื้อเงิน จะมีการเนื้อเงินเนี่ยถ้าท่านบุญสังเกตจะมีตอกโค้ดนะครับ
อืม
ที่สังคติฮะ คือคือพระเครื่องเนี่ย เนื้อเงินเนี่ยจะตอกที่ด้านหน้าเหรียญฉะนั้นท่านผู้ชมเนี่ย จะต้องสังเกตในเรื่องของของโค้ดนะฮะว่าโค้ดพระเครื่องเนี่ยบางสิ่งบางครั้งเนี่ยเขาจะตอกเขาจะมีจุดตอก
อือฮึ อืม
ในเมื่อนี้เหรียญเงินเนี่ยเดี๋ยวจะเดี๋ยวนะฮะ นี่คือเนื้อทองแดงด้านด้านขวามือผมคือเนื้อเงิน
อืม
ด้านซ้ายมือคือเนื้อทองแดง ทีนี้ถ้าท่านผู้ชมสังเกตให้ดีจะเห็นได้ที่สังกติ
ฮะมีแค่เนื้อเงินอย่างเดียวนะคะ
ด้านซ้ายมือของเนื้อทองแดงนี่จะจะจะไม่มีโค้ดจะไม่มีการตอกโค้ดนะครับแต่ถ้าด้านขวามือผมเนื้อเงินเนี่ยจะมีรอยตอกโค้ดอยู่
ใช่ใช่ มี ทำไมตอกเฉพาะเนื้อเงินอ่ะพี่บอย
ทีนี้โค้ดเนี่ย เนื้อทองแดงเนี่ยเขาจะตอกด้านหลัง
อ๋อ
ฮะด้านหลังข้างบน ท่านผู้ชมสังเกตดีนะฮะ
อ๋ออ๋อเข้าใจละ
เนื้อเงินเนี่ยเขาจะตอกโค้ดด้านหน้าตรงผ้าสังกติ
ค่ะ
แต่ว่าถ้าเป็นเนื้อทองแดงเนี่ยเขาจะตอกที่ด้านหลังเหรียญ
อืม
ฉะนั้นเนี่ยท่านผู้ชมเนี่ยที่จะสะสมพระเครื่องของหลวงพ่อสุนทรเนี่ย เรื่องโค้ดเป็นสิ่งสำคัญที่สุด ฮะ เพราะว่าในบรรดาเหล่าลูกศิษย์ต่างๆแล้วเนี่ย คือสร้างมาอะไรต่างๆเนี่ยแล้วทีนี้โค้ดเนี่ยอย่างอย่างอย่างรุ่นแรกเนี่ยในสิ่งที่แยกโค้ดได้นะคือในเรื่องของการตอก ทีนี้การออกมาเนี่ย นอกจากเนื้อเงินแล้วเนี่ยก็จะมีเนื้อนวะ
เนื้อนวะนี่มีตอกโค้ดไหมคะไม่มี
ตอกเหมือนกันครับ
อืม
เนื้อนวะ คือบางคือเนื้อในบางครั้งเนื้อเนี่ยเนื้อของพระเนี่ย เนื้อนวะเนี่ยเป็นเป็นบางครั้งเนี่ยเป็นสิ่งที่แยกลำบากมาก
ค่ะ
จะคล้ายเนื้อทองแดงคือผิวถือผิวต่างๆเนี่ยถ้าเกิดผิวไฟหลุดไปแล้วเนี่ยต่างๆเนี่ยคือเหรียญเนี่ยบางครั้งเนี่ยส่วนผสมอะไรต่างๆนี่ในเรื่องของจะมีในเรื่องของทองคำมาผสม
อือฮึ
บางทีจะหนักอะไรนะฮะถ้าตามบทบทคือว่าในโบราณเนี่ยเขาจะมีอยู่เก้าอย่างนวะแต่ปัจจุบันเนี่ยอะไรต่างๆย้อนมาเนี่ยคือเรื่องของการครบสูตรไม่ครบสูตร
ค่ะ
ก็จะมีอีกเรื่องหนึ่งทีนี้ในเรื่องของเนื้อนวะเนี่ยอย่างอย่างอย่างท่านด้านซ้ายมือผมคือเนื้อนวะก็จะมีการให้ผู้ชมด้วยว่าจะมีการต่อโค้ดเหมือนกันเดี๋ยวต่อโค้ดด้านหน้า
อืม อือฮึ
ฮะ อันนี้เป็นด้านหลัง นี่ผมให้ท่านผู้ชมเปรียบเทียบกับเนื้อเงินก่อนนะครับคือรูปแบบการต่อโค้ดจะเหมือนกันเนื้อเงิน
ค่ะ อือฮึ
คือตอกที่ด้านหน้า
ค่ะ
ทีนี้ถ้าเราทีนี้ระหว่างเนื้อเงินกับเนื้ออย่างอื่นเราแยกได้แต่ถ้าเป็นเนื้อทองแดงเนี่ยกับเนื้อนวะเนี่ย ก็แยกยากยากลำบากมากขึ้นอีกนิดนึง เพราะว่าเนื้อทองแดงเนี่ยถ้าเกิดเขาเอาไปล้างผิวเนี่ย ไปล้างลมดำออกเนี่ยสีก็จะใกล้ใกล้เคียงกัน
อือฮึ
ฉะนั้นเนี่ย เหรียญอาจารย์ทรรุ่นแรกเนี่ย ฮะ จะแยกกันก็คือแยกที่โค้ดว่าด้านขวามือผมคือเนื้อนวะนะครับถ้าสังเกตดูว่าที่ผ้าสังกติจะจะต่อโค้ดแต่ด้านซ้ายมือผมนี่ไม่ต่อโค้ดนะฮะ ทีนี้ถ้าเหรียญทองแดงซ้ายมือเนี่ยจะต่อโค้ดด้านหลังด้านหลังเหรียญ
อือฮึ ค่ะ
ส่วนด้านขวามือผมนี่เนื้อนวะนี่จะจะจะไม่ได้ต่อโค้ด และอย่างหนึ่ง เก๊ของเก๊มีมีมานานแล้วครับและเก๊เหมือนมากครับก็มีมีมานานแล้วล่ะครับ
มีด้วยเหรอคะ อ๋อ
แล้วก็พูดง่ายๆคือจะเหมือนมากเพราะว่า เอาพระแท้ไปถอดพิมพ์ฉะนั้น
ค่ะ
ฉะนั้นอะไรต่างๆนี่โคตรเคเขามีหมด
ตอกที่ตำแหน่งเดียวกันหมดเลย
คือเขา คือคือที่ทำเก๊มาจะไม่ตอกคือเขาจะถอดพิมพ์มาจากพระที่มีโค้ดแล้ว
อือฮึ
ฮะ ต่อไปจะเป็นชุดกรรมการ ชุดกรรมการเนี่ยท่านชมดูอ้าวอย่างนี้เลยนะครับ
อืม
นี่คือชุดพิเศษคือชุดกรรมการของหลวงพ่อ คือคือตรงส่วนเนี้ยลูกศิษย์ที่ทำมาแล้วเนี่ยก็จะทำเป็นกล่องชุดพิเศษ
อือฮึ
คือใครที่ว่าทำบุญมากหน่อย ก็จะมาได้ชุดนี้หรือเรียกชุดกรรมการคือจะมีมาเป็นเซต
อืม ค่ะ อือฮึ
อันนี้เป็นหน้ากล่องนะครับ ต่อมาผมจะดูข้างในเหรียญ ในชุดกรรมการเนี่ย ก็จะประกอบด้วยเหรียญเนี่ยอยู่สามเนื้อ
อือฮึ
นะครับคือ เนื้อเงิน
ค่ะ
เนื้อนวะ
ค่ะ
เนื้อทองแดง
ค่ะ
แล้วก็จะมีปลาตะเพียน
อืม
ปลาตะเพียนเงิน ปลาตะเพียนทอง
ค่ะ
ฮะ ตรงส่วนเนี่ยท่านผู้ชมที่ถ้าถ้าเจอเจอชุดเนี่ย
เก็บไว้เลย <chuckles>
ท่านเก็บไว้ได้เลยเพราะว่าเป็นชุดกรรมการชุดพิเศษแล้วก็จะหายาก
ค่ะ
ในส่วนของการตอกโค้ดก็จะเหมือนกันว่าเนื้อเงินจะตอกด้านหน้าเหรียญอย่างนี้เนี่ย
อือฮึ
อันนี้เนื้อเงินนะครับจะตอกที่สังกติเห็นเลย
ค่ะ
ด้านขวามือผมอันนี้คือเนื้อนวะ แต่เนื้อทองแดงเนี่ยด้านหน้าจะไม่มีโค้ดเพราะว่าไปตอกด้านหลังเหรียญ นี่นี่ปลาเงินปลาทอง
อืม
ท่านผู้ชมดูชัดๆปลาเงินปลาทองเพราะปลาเงินปลาทองนี่ พูดง่ายๆคือจะไม่มีจะไม่ได้มีแยกออกมาทั่วไป จะมีเฉพาะในชุดกรรมการทั้งนั้นเท่านั้นเอง ปลาเงินปลาทอง ครับ อ่านี่กลับมาอีกแบบหนึ่ง อีกด้านหนึ่งนะครับนี่เป็นอีกด้านหนึ่งนะครับ ปลาตะเพียนทองนี่ก็สื่อถึงการทำมาหากินฮะว่าหากินแล้วคล่อง
ใช่
ฮะสังเกตปลาตะเพียนคือเรื่องของการหากินหากินง่ายครับ
การ ไหว้ของปลาตะเพียนลักษณะของปลาตะเพียนด้วย
ครับต่อมา
รวดเร็วประมาณเนี้ย
ต่อมาก็จะมาเป็นเหรียญรุ่นที่สอง
อือฮะ
อันนี้นะครับ ปีสองห้าสองหนึ่ง เรียกว่าหรือว่าเหรียญสตังแดง
ค่ะ
จะเป็นเหรียญกลม มีหน้าหลวงพ่อจะมีชื่อหลวงพ่ออยู่ เรียกเหรียญสตางแดงที่ว่าเหรียญสตางแดงเพราะอะไรมาดูที่ด้านหลังเหรียญ
อือฮึ
ใช้คล้ายเงินโบราณ
อ๋อ
เงินสตางโบราณ คือทำเป็นรูปแบบคล้ายเงินโบราณฉะนั้นเหรียญรุ่นนี้ถือว่าเป็นเหรียญหายากของหลวงพ่ออีกรุ่นหนึ่ง
ค่ะ
ฮะ เรียกว่าใครเจอนี่รับรองว่าต้องเก็บ และอย่างหนึ่งไปคล้ายเหรียญขวัญถุง
อือฮึ
เพราะเป็นรูปสตังค์ฉะนั้นเนี่ยท่านท่านที่ว่าเออเอาเอามาเป็น
ค่ะ
อะไรเรียกว่าเสริมบารมีหรือเสริมโชคลาภก็ เหรียญนี้พบว่าตัวอาจจะกันอาจจะมีโชคลาภด้านเงินทอง
อือฮึ
ต่อมาจะเป็นเหรียญรุ่นที่สาม ปีสองสาม เหรียญเสาห้าปีปีสองสาม นี่เป็นเนื้อทองแดง นี่เป็นเหรียญด้านหลังเหรียญ ก็อยู่ในอีกคอลเลกชันหนึ่งที่เป็นที่สะสมฮะ ต่อมาจะมาเป็นเหรียญ รุ่นฝังลูกนิมิตปีสามเก้า
อืม แล้วรุ่นใหม่ๆละ
คือพูดง่ายๆว่าเป็นรุ่นใหม่อีกรุ่นหนึ่งแล้วครับ แต่ว่าก็ไม่ไม่ใหม่จริงเพราะว่าปีสามเก้าแล้วครับก็ปัจจุบันนี้ก็หลายเป็นสิบปีสิบกว่าปีแล้วครับ นี่เป็นด้านหน้าเหรียญนี่มีมีสองแบบอันนี้เป็นพิมพ์เสมา อันนี้เป็นด้านหลังเหรียญ สำหรับท่านผู้ชมที่ ถ้าจะเช่ารุ่นแรกหรือที่ว่าเรื่องของพระเก๊อะไรก็ต้องระวังทีนี้ว่าถ้าท่านศรัทธาหลวงพ่อแล้วเนี่ยรุ่นไหนก็เหมือนกันหมดหลวงพ่อปลุกเสก
ใช่ อ่าฮะ
และอย่างหนึ่งในเรื่องของราคาฮะ
ค่ะ
ราคาก็จะบางเบาอันนี้อันนี้ราคาก็จะไม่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 สูงเท่ารุ่นแรก
อืม อืม
แต่ว่าตอนนี้พระเก๊ก็ยังไม่ยังยังไม่เห็นยังไม่มีครับ
ค่ะ
ในส่วนของรุ่นฝังรุ่นมีดก็จะทำมาสองแบบ นี่คืออีกแบบหนึ่งเป็นเหรียญรูปไข่หลวงพ่อครึ่งองค์ ส่วนท่านผู้ชมที่พูดง่ายว่าศรัทธาหลวงพ่อจริงๆแล้วผมอยากให้แนะนำใช้รุ่นใหม่ๆรุ่นที่ว่าทันหลวงพ่อก็แล้วกัน ฮะ ด้านหน้าเหรียญอันนี้ไปเป็นด้านหลังเหรียญ มีกันสองแบบแต่ผู้ชมเทียบเลย รุ่นนี้ออกมาด้วยกันอยู่สองแบบ เหรียญเสมากับเหรียญรูปไข่ ก็ตอนนี้ราคายังไม่ไม่ไม่แพงมากท่านผู้ชมก็พูดง่ายๆคือเก็บสะสมได้ตอนนี้
อือฮึ
นี่เป็นด้านหลังเหรียญ และอีกรุ่นพิเศษอีกรุ่นหนึ่งที่พูดง่ายคือ พิเศษสุดคือเหมือนสองสอง คือสองหลวงพ่อ
สองวัด สองหลวงพ่อด้วย
คือว่าสองหลวงพ่อหมายความว่านี่เลยครับ
สวยมากๆอันนี้บอกได้เลยว่าสวย
หลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์คือคือรุ่นนี้นั้นพูดง่ายว่า
สำเร็จศักดิ์สิทธิ์
ลูกศิษย์ของ วัดอาจารย์ธร
ค่ะ
ฮะพ่อสุนทรเนี่ยได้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 มีความที่ศรัทธา
อือฮึ
ในองค์หลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์
ค่ะ
ก็เลยไปทำรุ่นนี้ขึ้นมาแล้วก็ได้ขออนุญาตหลวงพ่อคือ คือขอเกศา กับขอจีวรหลวงพ่อ
ค่ะ
มาใส่ที่ก้น
ใต้ฐาน
มามาใส่ใต้ฐาน
แต่สวยจริงๆนะรุ่นนี้
ใต้ฐาน คือถามว่าความสวยไหมสวยมากเลยครับเรียกว่าท่านผู้ชมอันนี้ก็คือว่าบางทีบางครั้งเนี่ย หลายๆคนอาจจะไม่ทราบกันว่าหลวงว่าจริงแล้วเนี่ยคือรุ่นนี้ไม่ได้ออกที่มูลนิธิหลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์
ค่ะ
คือออก ที่ อาจารย์ธรวัดหนองสะเดาฉะนั้นน่ะ
อ่า ค่ะ
ท่านผู้ชมก็ต้องรู้เท่าไทยเหมือนกันว่าอันนี้คือเป็นรุ่นที่ออกของอาจารย์ธรวัดหนองสะเดานะครับก็ออกวัดหนองสะเดาไม่ได้ออกที่วิหารหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์
อือฮึ อือฮึ
นี่เป็นด้านหลังเหรียญอันนี้ทำได้สวยมากเลยนะครับสวยจริงๆเลย ทีนี้รุ่นนี้ คือในบรรดาในเรื่องของที่บอกตอนต้นว่าในเรื่องของพระเครื่องของอาจารย์ธรเนี่ยหลวงพ่อสุนทรเนี่ย คือคือลูกศิษย์ที่ว่ามาทำเนี่ยแล้วก็พูดง่ายๆคือเอาของกลับไปบูชาส่วนหนึ่งไว้ที่วัด
อืม
ทีนี้ดังนั้นเนี่ยท่านที่สะสมพระเครื่องของอาจารย์ธรเนี่ย ผมจะให้สังเกตนิดหนึ่งคือเรื่องโค้ด
อือฮึ
คือคือมันในลูกศิษย์หรือกรรมการวัดที่อยู่ที่วัดเนี่ยก็
ค่ะ
ก็กลัวในเรื่องของการปลอมแปลงในเรื่องของการอะไรต่างๆที่จะทำเสริม
อือฮึ
มีเท่านี้แต่ทำมากเท่านั้นอะไรอย่างเงี้ยก็เลยได้ได้มาทำอย่างรุ่นนี้นะครับถ้าท่านผู้ชมสะถ้าท่านผู้ชมสะสมเนี่ย คือโค้ดเนี่ยมีอยู่แล้วที่ด้านหน้า
ฮะ
ด้านหน้าโค้ดโค้ดด้านหน้าฮะ
ค่ะ
เห็นตรงช่องไหมครับคล้ายๆคล้ายๆเป็นดาวฮะให้ผู้ชมสังเกตดู คือด้านหน้าอันเนี้ยมีมาอยู่แล้วแต่ทางกรรมการวัดหรือลูกศิษย์ของอาจารย์ธรหลวงพ่อสุนทรเนี่ย ได้โค้ดของวัดมาตอกอีก
ด้านหลัง
ที่ด้านหลัง
เป็นอักษรชื่อของพระอาจารย์สุนทร
ฉะนั้นเนี่ย ชื่อเป็นตัวสะ คือสะคือสุนทร
ค่ะ
ฉะนั้นเนี่ย ท่านที่จะสะสมรุ่นนี้นะครับผมอยากแนะนำให้ท่านผู้ชมให้สังเกตที่โค้ด
อืม
โค้ดตัวสะ คือพูดง่ายๆว่า คนที่คนที่ทำมาก็มาถวายเสร็จ ทีนี้ทางทางวัดก็มาต่อโค้ดเพื่อป้องกันการปลอมแปลงการเสริม
อืม ค่ะ
เรียกว่า คือถ้าท่านจะสะสมรุ่นนี้แล้วเนี่ย ให้
ก็ให้ดูโค้ด
ให้ดูที่โค้ดด้านหลัง
อือฮึ
ว่าถ้ามีโค้ดด้านหลังตัวสะตัวนี้ ท่านท่านจะสบายใจได้ว่า ออกที่ทางวัด
ค่ะ
คือคือคือแน่นอนคือสบายใจได้ออกทางวัดแน่นอน
อือฮึ ฮะ
ฮะ
อ่า ทีนี้มาถึง
ก็จะเป็นพระบูชานี่เป็นพระบูชาของ หลวงพ่อสุนทรเป็นพระบูชารุ่นแรก
ค่ะ
ก็ยังพอมีจำหน่ายที่วัดยังพอมีให้บูชาแต่เหลือไม่มากแล้วฉะนั้น
อือฮึ
ท่านผู้ชมที่ดูแลถ้าเกิดมีความศรัทธาอยากจะเช่าบูอยากจะเช่าหาก็ยังพอมีอยู่
อืม
นะก็องค์ไม่แพงพันห้าบาทพันห้าร้อยบาทที่วัด
ใช่แล้วค่ะ
คิดว่าทำบุญ ทำบุญไป
ค่ะ เพราะฉะนั้นนี่ก็เป็น
นี่เป็นด้านหลัง
เป็นเรื่องราวของพระเครื่องในตอนสุดท้ายของเราแล้ว
ครับ ครับ
ก็รวมหลายๆวัดมาด้วยกันนะคะ ซึ่งเป็นพระเครื่องที่มีความสำคัญสำหรับชาวหนองแค
ครับ
และชาวจังหวัดสระบุรีที่มีสะสมไว้ด้วย จริงๆแล้วเนี่ย วัดไหนก็แล้วแต่ที่ ที่จะทำพระเครื่องมาแล้วก็เก่าแก่มีอายุมากๆเนี่ย เก็บสะสมไว้เถอะ
ครับ
ใช่ไหม จะดีต่อไปในวันข้างหน้า รุ่นลูกรุ่นหลานก็จะได้รู้จักด้วย
เพื่อคือเป็นสิ่งอย่างแรกคือเป็นสิ่งเตือนใจ
อืม
นะฮะและอย่างเราเราเราอยู่ในเขตท้องที่ไหนก็ท่านก็อนุรักษ์เขตท้องที่ตรงนั้น
ใช่แล้วค่ะ อืม แล้ววันนี้นะคะ เรื่องราวพระเครื่องเมืองหนองแคบอกน่าเสียดายจริงๆ หมดแล้วด้วยนะ ก็คุณผู้ชมทางบ้านใครที่สนใจในเรื่องของพระเครื่องเมืองหนองแคในทุกๆตอนที่ผ่านมานะคะ แล้วก็อยากจะทราบเรื่องราวโดยละเอียด สามารถที่จะติดต่อสอบถามมาที่พี่บอยได้ค่ะ ขอเบอร์ด้วยค่ะพี่บอย
ครับ
เผื่อคุณผู้ชมทางบ้านสนใจ
ครับก็เบอร์โทรนะครับศูนย์ แปด หนึ่ง หก สอง สอง สี่ หก สาม หก
ค่ะ
สำหรับท่านผู้ชมที่อยากจะมาไหว้พระ
อ่าใช่
อำเภอหนองแคหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์นะฮะพระมงคลมุนีหรือจะเป็นหลวงพ่อดำวัดเกาะลอย
อือฮึ ฮะ ค่ะ อ่า
หลวงพ่อดำวัดเกาะลอยนี่ก็
ศักดิ์สิทธิ์มากนะ
พูดง่ายๆคือ คนอำเภอหนองแคต่างรู้จักไปว่าหลวงพ่อดำวัดเกาะลอยเนี่ยใครจะไปทหารจะไปอะไรเนี่ยไปบนบานศาลกล่าวฉะนั้นเนี่ย
มาแก้บนกันเต็มเลย
คือมาไหว้ได้เลยทุกวันเนี่ยวัดเกาะลอยนี่หลวงพ่อดำเนี่ยพระองค์พ่อดำมาปิดทอง
อ่าฮะ
เปิดเปิดเปิดให้ท่านใครที่มาไหว้นี่ไปไปได้เลยฉะนั้นถ้ามาถ้ามาหนองแคแล้วเนี่ย
นี่
คือมีสองฝั่งของท่านไปฝั่งฝั่งซ้ายก็ไปไหว้หลวงพระพระอาจารย์ทองก็ยังมีชีวิตอยู่ไปขอพรจากท่านได้ฮะแล้วก็มาไหว้ไปไหว้หลวงพ่อผันวัดแปดอาหรือวัดราชเจริญเลยไปหน่อยก็คือหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์หนองตะโลแต่ถ้าเกิดท่านผู้ชมมาอยู่ฝั่งนี้ก็มาไหว้หลวงพ่อดำ ฮะหลวงพ่อดำแล้วก็หลวงพ่อซิมวัดเกาะลอยฮะหลวงพ่อดำนี่ปิดทองได้ฮะมาเปิดเปิดให้เปิดให้ด้วยให้ปิดทองทุกวัน
อือหือ ค่ะ อือหือ
หรือจะไปไหว้พระสังฆจาย
ค่ะ
ที่วัดเสนานฤมิตร
ก็ได้แล้วก็สวยมาก
คือว่าคือว่ามีหลากหลายมากเลยครับ
ใช่แล้วค่ะ อยากมาเที่ยวหนองแค มา พบกับพระเครื่องดีๆ บ้านเราหนองแคก็ติดต่อกับพี่บอยนะคะหรือว่าไปวัดไหนไม่สะดวกมาหนองแคแล้วอยากจะไปวัดนู้นวัดนี้ไปทำบุญไหว้พระเก้าวัดสิบวัดก็แล้วแต่นะ ติดต่อมาที่พี่บอยหนองแคได้ค่ะ และหมดเวลาแล้วกับรายการของเรานะคะ ศิลปวัฒนธรรมตอนพระเครื่องเมืองสระบุรี ต้องขอขอบคุณนะคะ พี่บอยค่ะ บอยหนองแคใครๆก็รู้จักนะคะ ที่นำเรื่องราวดีๆ ไปหาข้อมูลมาเลยคุณผู้ชมคะเสาะหาข้อมูลอย่างละเอียดยิบมา เพื่อเป็นประโยชน์ต่อลูกหลานชาวจังหวัดสระบุรีและคุณผู้ชมทางบ้านด้วยวันนี้ต้องขอขอบคุณมากๆค่ะพี่บอยค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผม
พบกันใหม่นะคะ กับรายการพระเครื่องเมืองสระบุรีแต่จะไปต่อกันที่อำเภอไหนนะคะ ต้องติดตามชมค่ะวันนี้หนึ่งและพี่บอยพร้อมทั้งทีมงานลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ